โอ้โห เมื่อคืนนี้ค่ะ สาวๆ Blackpink นั้นกลับดึกมากนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าพวกเธอค่ะจะไปอัดรายการ Inkigayo ในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมซะอีก แต่ที่ไหนได้ค่ะ กลับกลายเป็นเมื่อคืนนี้นะ ตอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่งไทยได้ค่ะ พวกเธอค่ะมีการไปอัดรายการ Inkigayo เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พอถ่ายรายการเสร็จเนี่ยประมาณตีสามไทยได้ค่ะ เห็นว่ามีบลิ้งค์เกาหลีนะคะ ไปรออยู่ที่สตูดิโอเนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็น่าอิจฉาพวกเขามากๆค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามีคนที่ไปรอเนี่ยได้ทั้งพัดลม ได้ข้าวกล่อง เครื่องดื่มนะคะ โฟโต้การ์ด แล้วก็เสื้อของทาง Adidas กลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ เห็นแล้วก็อิจฉามากๆค่ะ ถ้าสตูดิโอเนี่ยอยู่ที่ไทยนะ ก็อยากจะไปนั่งเฝ้านะ รอสาวๆ Blackpink กับเขาบ้างเหมือนกันนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ ตอนที่ Blackpink กลับออกมาขึ้นรถนะ ลิซ่าก็มีการแบบ energy เธอล้นเหลือดูดีดมากๆเลยนะ ขนาดว่าตอนตีสามก็ยังมีการทักทายพูดคุยกันกับบลิงค่ะ โรเซ่ก็ท่าทางดื้อมากเลยค่ะ เจนนี่เนี่ยโผล่มาแต่มือนะคะ ส่วนทางด้านพี่จีซูก็น่ารักค่ะ มีการโบกไม้โบกมือ bye bye บลิงนะ จนลับตากันเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ป้ายหน้านะคะ เจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นที่สนามบินหรือเปล่า ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสาวๆค่ะ ก็จะไปเฉิดฉายที่อเมริกานะ ไปร่วมงาน วี เอ็ม เอ เอ็ม ที วี ของอเมริกาค่ะ ก็ใกล้ๆเนี่ยคิดว่าน่าจะมีลิงก์แบบไลฟ์สดออกมานะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีแล้วเนี่ยแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็รอกันไปก่อนนะคะ แต่ว่าสถิติ Pink Venom ในอเมริกาต้องบอกว่าดีมากๆนะ เพราะว่าขึ้นอันดับหนึ่งของ iTunes ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆ คือขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ยกว่า หกสิบเก้า ประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้โอ้โหน่าภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าขึ้นอันดับหนึ่ง Spotify Global อีกด้วยนะคะ โดยยอดเดบิวต์อันดับหนึ่งนะคะ สูงถึง เจ็ดล้านเก้าแสนกว่านะคะ ถือได้ว่าเป็นเพลงแรกของ Girl Group ค่ะ แล้วก็เป็นเพลงเกาหลีเพลงแรกนะคะที่เดบิวต์ในอันดับที่หนึ่งแบบนี้อีกด้วยค่ะ ก็ปังมากๆนะคะ เกินต้านไปเลยนะคะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมใน เอ็ม วี เนาะถึงได้ทะลุกำแพงนะคะ แล้วก็เดินออกมาสับๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นท่อนที่น้องลิซ่าเธอร้องว่าประมาณว่าเข้ามาเลยนะ จะหนึ่งหรือสองคนก็เข้ามาเลยนะ จะลุมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า Blackpink ค่ะเลิศมากนะ ยังไงก็ไม่มีใครนะ สามารถเอาพวกเธอลงได้อะไรทำนองนี้นะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตแล้วกันนะ ความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้มาฝากค่ะ สาวๆ Blackpink ค่ะ ไปอัดรายการ Inkigayo เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า